อะตอมอะตอมอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองโลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลองชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รักถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รักพืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมายเด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลองฝึกจิตฝึกมันสมองฝึกทดลองกับของจริงอะตอมกับการเกษตรทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอม อะตอมเพื่อสันติภาพถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์ อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 ท่านไอน์สไตน์คิดสูตรไว้ให้เรียนรู้ อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอม E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง โลกยกย่องมันสมองของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ได้ดีที่ชอบทดลองชวนน้องๆมาฝึกทดลองแบบไอน์สไตน์ อะตอมอะตอมอะตอม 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 โครงการอะตอมที่รักถ้าได้รู้จักจะยิ่งรักอะตอม โครงการอะตอมที่รักพืชและผักยังรักอะตอม อะตอมมีประโยชน์มากมายเด็กทั่วไทยได้ฝึกทดลองฝึกจิตฝึกมันสมองฝึกทดลองกับของจริงอะตอมกับการเกษตรทั่วประเทศตื่นตัวกันใหญ่ อะตอมกินได้ไหมเรียนรู้ต่อไปจะรู้จักอะตอมอะตอมเพื่อสันติภาพถ้าเราทราบถึงผลประโยชน์ อะตอมอะตอมที่รักยิ่งได้รู้จักยิ่งรักอะตอม อะตอมอะตอมอะตอม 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 อะตอมอะตอมอะตอม
จากการที่เราได้ร่วมโครงการกับ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เรามีความภูมิใจมากแล้วก็ได้เป็นศูนย์รวมของ การเป็นแหล่งเรียนรู้ซึ่งเราจะได้ประสานงานกับสำนักงานเพื่อนำความรู้มาเผยแพร่ด้านภาคตะวันออกของเราในด้าน พลังงาน nuclear มุม nuclear ที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ได้ได้จัดเตรียมมาให้โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดจันทบุรีจะเก็บไว้ที่ศูนย์พัฒนาวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อให้บริการกับโรงเรียนทุกโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาจันทบุรีทั้งเขตหนึ่งและเขตสองตลอดจนโรงเรียนใกล้เคียงใกล้เคียง นอกจากนี้นักเรียนผู้ปกครองชุมชนยังสามารถที่จะมาได้รับความรู้จากมุม nuclear ของเรานะอาจจะเป็นแผ่นพับโบชัวแผ่นซีดีซึ่งสามารถที่จะอัดสำเนาไป รับความรู้ที่บ้านได้
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะและก็โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีนะคะที่ให้โอกาสนะคะกับคุณครูนะคะมาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของ nuclear นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะคะหลายหลายโอกาสที่มีหลายบุคคลนะคะที่พูดถึงในเรื่องของ nuclear นั้นค่อนข้างจะเป็นภาพลบนะคะคือพูดถึงโทษมากกว่าก็เป็นโอกาสอันดีนะคะวันนี้ที่ทำให้คุณครูหลายท่านที่มาร่วมงานวันนี้ผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะจะได้มีโอกาสที่จะไปเผยแพร่ความรู้ให้รู้ด้วยทั่วกันว่าในภาพเชิงลบนั้นก็มีภาพเชิงบวกที่เป็นประโยชน์แก่เราด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสในช่วงต่อๆไปที่จะสร้างเครือข่ายความรู้นะคะในการนำเสนอสื่อในรูปแบบต่างๆเพื่อให้เข้าใจโดยทั่วกันในเรื่องของประโยชน์ของ nuclear นะคะ
ก็ที่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมากขึ้นจากเดิมที่ไม่รู้จักหรือว่าหลาย ๆ คนอาจจะเข้าใจทำคำว่าปรมาณูในทางที่ผิด หรือว่าทางด้าน nuclear ในทางที่ผิด คือจะมองเป็นในทางแง่ลบอะค่ะ แต่ว่าพอมาเข้าค่ายนี้ก็ได้รู้ถึง แก่นสารที่แท้จริงของคำนี้ทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้เมื่อโตขึ้นก็สามารถนำไปเป็นพื้นฐานเป็นความรู้ในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะ ที่ได้มามอบความรู้ให้แก่พวกเราในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจมากครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของค่ายเยาวชน nuclear สัมพันธ์ ซึ่งประโยชน์ที่ได้จากค่ายนี้นะครับ คือทำให้ผมได้ทราบรังสีต่างประโยชน์ของรังสีต่างๆ แล้วก็ทราบข้อดีข้อเสียของพลังงาน nuclear นะครับ ซึ่งอยากขอบคุณพี่วิทยากรจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับ ที่ได้มาจัดค่ายดีๆอย่างนี้ให้พวกเราครับ
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนมาเข้าค่ายเยาวชน nuclear สัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสำหรับค่ายในครั้งนี้นะคะทำให้เพื่อนๆทุกคนได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เกิดมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็รู้ถึงประโยชน์ของปรมาณูนะคะทั้งด้านแง่บวกแล้วก็แง่ลบ เราก็สามารถนำพลังงานของปรมาณูนั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็ได้มาเข้าค่ายนะครับ ผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าค่ายในครั้งนี้นะครับ คือได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ มีมิตรภาพใหม่ๆครับแล้วก็ได้ได้รับความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวกับพลังงาน nuclear แล้วก็เกี่ยวกับปรมาณูครับ